นายกเมื่อวานนี้นะไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
ปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหง
อืม
นะขบวนการเอาคนต่างด้าวมาสวมแล้วทำหลักฐานเท็จไปยื่นออกบัตรประชาชน
ค่ะ
แล้วนี่คือสีสันฮะ นะคือระหว่าง แสดงหลักฐานข้อมูลประกอบนะนายกรัฐมนตรีทำอะไรเนี่ยนะ อันนี้คือส่อง นะ ส่องอะไร
คัญในปฏิบัติการครั้งนี้นะครับบัตรตรงนี้เรียกว่าบัตรหัวศูนย์นะครับบัตรตรงนี้เรียกว่าบัตรหัวเลข8นะครับสิ่งที่เราพบก็คือฐานข้อมูล 480,000 รายนะครับที่นำไปสู่การออกบัตรบัตรหัวศูนย์เป็นบัตรที่แค่ยืนยันอัตลักษณ์นะครับแทบจะไม่มีความสำคัญ แต่บัตรเลข8เนี่ยเทียบเท่ากับบัตรประจำ
เมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็มีทั้งอาวุธปืนมีทั้งบัญชีเงินหมุนเวียนแล้วก็มีพระเครื่อง
อา อ๋อส่องพระ
ส่องพระเครื่องแล้วบอกว่านี่ นะเก๊
ค่ะ
นี่ลีลานายกอนุทิน
ค่ะ